อาจารย์พงศ์พิพัฒน์นะครับ ได้มอบสังกะสี สิบห้า แผ่นให้ทาง เทศบาลตำบลวัดโบสถ์นะครับ เพื่อไปสร้าง โรงเรือนในการที่จะนำเศษอาหารขยะเปียกนะครับ ไปทำปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ โดยเราจะเน้นใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับ ในการทำ จะไม่ใช้แบบโหลงทุนเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ยแต่จะขอรับบริจาคจาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขต เทศบาลตำบลวัดโบสถ์นะครับที่ ที่มีสังกะสีเก่าๆนะครับ โดยใช้โครงสร้างไม้ยูคาเนี่ย ในการทำขนาดโรงเรือนกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ยาว ยี่สิบ เมตรนะครับ ในการที่เราจะเก็บขยะเปียกนะครับ แล้วนำไปทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็มีการรณรงค์ที่จะ คัดแยกขยะออกเป็นสามประเภทครับ ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับ